แนะนำนะคะ แปรงรีดผมตรงไฟฟ้า จากร้าน เอ่อ Beauty Star Beauty Star by Apple นะเดี๋ยวดูก่อนจากผมฟูๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะรีดเราก็กดปุ่มเลย ตรงนี้เพิ่มอุณหภูมิได้แล้วแต่นะคะว่าอยากได้อุณหภูมิเท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเราลองมา หวีดูว่าจะเรียบขึ้นไหม รีดได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็ พวกนี้จะรีดจากผมฟูตะกี้นี้นะคะ รีดไปแค่สองครั้งเพราะอุณหภูมิเราเปิดทิ้งไว้แล้วเรียบร้อยนะตรงเนี้ย จากผมฟูตะกี้นี้เรารีด แค่ไม่ถึงหกสิบวินาทีนะคะ ผมก็จะเรียบ ไม่ทราบเห็นไหมตะกี้นี้หยิกขึ้นมาข้างบนเลย พอหวีปุ๊บเนี่ย มันมีความร้อนนะคะตรงเนี้ย ดูได้เลย จากผมฟูหวีไม่กี่ครั้งเองค่ะ ผมก็จะเรียบ โอ้สวยง่ายๆนะคะ ตอนเช้าตื่นขึ้นมา หวีไม่หวีแค่นาทีเดียว ก็ผมเรียบสวยไปทำงานได้เลยค่ะ
ที่ผ่านมา กรีซค่ะนั้นก็ได้รับ
ดูได้เลย
มองพอสมควรนะคะด้วยเหตุผลสองประการ เรื่องแรกก็คือตอนนี้กรีซเป็นด่านหน้า
แค่นี้ตรงแล้วนะคะ หรืออยากให้ตรงกว่านี้ก็
เพราะฉะนั้น
หวีเพิ่มไปเรื่อยๆ
คนจะเลือกพรรคไหนก็จะ
อ่ะ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
นั้นคือ